วันนี้จะคุยกันต่อนะคะถึงภาพที่จะเกิดขึ้นกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะเมื่อคืนนี้คุยค้างไว้วันนี้จะคุยกันต่อกับนักวิชาการ สาม ท่านค่ะนักรัฐศาสตร์นักนิติศาสตร์และนักสันติวิธีนะคะอาจารย์วีรพัฒน์คะในมุมมองของนักกฎหมายตอนนี้มีการวิเคราะห์กันว่าถ้าคำวินิจฉัยของตุลาการออกมา สี่ต่อ สี่ เท่ากันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะแล้วจะนำไปสู่อะไรคะ
ถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้เพราะเราไม่สามารถไปบังคับจิตใจตุลาการทั้งแปดท่านได้แต่ถามว่าแล้วจะเป็นอะไรมีผลหรือไม่เนี่ยนะครับพูดให้ชัดเจนนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเขียนไว้ชัดเจนว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องอาศัยเสียงข้างมากหมายความว่าหากไม่มีเสียงข้างมากย่อมไม่มีคำวินิจฉัยสี่ต่อสี่ไม่นับเป็นคำวินิจฉัยคุณก็ต้องไปดำเนินการให้มันมีเสียงข้างมากขึ้นมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอบได้ว่าถ้าสี่ต่อสี่คือไม่มีคำวินิจฉัยไม่ใช่ว่ามีคำวินิจฉัยแต่ตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าสมมติบางคนจะเถียงผมตอบบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ให้ประธานศาลออกเสียงเพิ่มชี้ขาดได้ไหมนะครับเหมือนคณะกรรมการมาช่วยยังทำได้เลยคำตอบแบบนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมีกฎหมายไว้ชัดเจนอยู่ในข้อกำหนดวิธีพิจารณาของศาล
ค่ะ
เขาบอกว่าเสียงข้างมากเนี่ยต้องใช้เสียงข้างมากแต่เขาไม่ได้บอกต่อว่าถ้าเท่ากันแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าถ้าไม่มีบอกไว้เนี่ยให้ไปใช้กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งไปพลิกดูกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยนะครับก็ไม่ได้บอกไว้ว่าให้ประธานศาลเนี่ยเป็นคนเข้ามาชี้ขาดแต่มันมีกฎหมายตัวหนึ่งครับบอกว่าเขาเรียกว่าพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับเขาบอกว่าหากเสียงเท่ากันเนี่ยให้ประธานศาลหรืออธิบดีศาลซึ่งไม่ได้นั่งเป็นองค์คณะเนี่ยเข้ามาทำความเห็นเพิ่มเติมได้นะครับ
และมตินี้ต้องออกมาในวันศุกร์นี้เลยใช่ไหมคะ
คำตอบคืออย่างนี้ครับคำตอบคือกฎหมายที่พูดมาเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องไม่นั่งอยู่ในองค์คณะแต่เผอิญท่านประธานวสันต์เนี่ยท่านอยู่ในองค์คณะแล้วท่านก็เลยไม่สามารถออกมาได้นะครับคราวนี้ถ้าสมมติศาลบอกว่าจะต้องออกภายในวันศุกร์นี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีทางออกอีกทางหนึ่งคือเขาเรียกว่าอาศัยหลักกฎหมายทั่วไปแล้วกฎหมายทั่วไปนี่บอกว่าในกรณีที่คุณหาคำตอบไม่ได้คุณต้องหากฎหมายที่ใกล้เคียงมากที่สุดมาใช้ไปพลิกดูนะครับข้อสิบสามของข้อกำหนดวิธีพิจารณาของศาลเนี่ยบอกว่าในกรณีที่มีคนไปคัดค้านให้ตุลาการถอนตัวและคะแนนเสียงมาเท่ากันสี่ต่อสี่นี่นะครับเขาบอกให้ยึดคะแนนเสียงของฝ่ายที่เป็นคุณต่อผู้คัดค้าน หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดเสียงเท่ากันควรจะต้องยึดหลักว่าควรจะยึดในเสียงที่ไม่เป็นไม่เป็นโทษต่อผู้ที่ถูกร้องนะครับฉันใดฉันนั้นถ้าเกิดออกมาสี่เสียงแล้วท่านยืนยันว่าเป็นคำวินิจฉัยเนี่ยก็ต้องถือว่าไม่มีผลที่จะไปเป็นการสั่งห้ามหรือยุบพรรคใดๆเพราะว่ามันไม่ใช่คำวินิจฉัยที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งที่กำลังจับตามองกันมากนะคะบทบาทขององค์กรอิสระโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญในคดีนี้อาจารย์ตระกูลมองบทบาทความเป็นศาลรัฐธรรมนูญยังไงบ้างคะ
คือ ผมไม่อยากให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวแสดง ในเชิงของการเมือง ผมอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นตัวตัดสินในกรณีที่มันมีปัญหา ทางการเมืองที่เกิดจากรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าศาลท่านเนี่ย ท่านต้องวางบทบาทตรงนี้ให้มั่น
ไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยว
บทเรียน บทเรียนในอดีตมันเป็นตัวชี้จากเสียงเรียกร้องสมัยปี สี่สองสี่สาม ผมไม่อยากให้บทเรียนนั้นกลับมาใหม่ ผมอยากให้ศาลนั้นเนี่ยท่านตัดสินอยู่บนพื้นฐานของรัฐธรรมนูญว่าเป็นอย่างไรนะครับประเด็นต่อมาก็คือว่า ผมไม่อยากให้กองเชียร์แต่ละฝ่ายนั้นเนี่ย ไปสร้างแรงกดดันจนกระทั่งผู้พิพากษาซึ่งเป็นมนุษย์นะตุลาการนี้ท่านเป็นมนุษย์ สร้างแรงกดดันจนกระทั่งท่านขาดความแน่วแน่ในเชิงของหลักการของตุลาการที่ต้องตัดสินผมไม่อยากให้ไปกดดันขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรเพียงแค่รัฐธรรมนูญอันนี้ผมผมเรียนตรงๆว่าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสมมุติว่าผมอยู่ในฝ่ายที่ถูกคัดค้านใช่ไหมครับเอาจะให้ยกเลิกก็ยกเลิกไปเดี๋ยวผมก็เสนอใหม่ เพราะผมเป็นฝ่ายเสียงข้างมากใช่ไหมครับเสนอใหม่ ขณะเดียวกันถ้าผมอยู่ในฝ่ายของผู้ร้องคัดค้านการดำเนินการนี้นะครับสมมติว่าผมชนะ ผมชนะว่าศาลสั่งให้ระงับตรงนี้นะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งอย่างมันจะจบ มันก็ยังเดินต่อได้เหมือนที่ท่านเอกชัยบอกว่ามันมีสิ่งที่จะเดินต่ออยู่แล้วเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องคดีอาญา แต่เป็นเรื่องทางการเมืองการเมืองจะเดินได้หลายทางและจุดจบของการเมืองมันไม่มีมันจะเดินไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นประเด็นของการแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่จุดจบและไม่ใช่ประเด็นสุดท้าย มันจะมีทางเดินไปอีกหลายทางมากเพราะฉะนั้นเราอย่าไปตึงเครียดเราอย่าไปซีเรียสนะครับผู้เล่นหุ้นทั้งหลายก็อย่าวิตกกังวลอย่าไปเพิ่งไปเทขายหุ้นวันศุกร์นี้
นี่เราเครียดกันเกินไปใช่ไหม
<laughs> เรื่องไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้น การเมืองเราต้องเข้าใจว่าการเมืองมันมีชีวิต มันเดินได้หลายทาง เรื่องนี้เราไม่ได้เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่ มันไม่จบเพียงแค่นี้ครับ
กลายเป็นกองเชียร์เครียดเกินกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าคะ
ผมดูแล้วก็ อย่างที่เคยคุยไว้ว่าเมื่อกี้อาจารย์ตระกูลพูดถึงเรื่องหุ้นใช่ไหม ทราบไหมว่าหุ้นเนี่ยก่อนที่รัฐบาลนี้จะเข้ามาเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยกว่า หลังจากที่รัฐบาลนี้เข้ามาแล้วเกิดความขัดแย้งเกิดอะไรมากมายเนี่ยหุ้นเกือบไปแตะพันสาม ก็แสดงว่าขัดแย้งกันดีใช่ไหมทำให้บ้านเมืองเจริญ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะมองอย่างนี้นะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเผื่อเป็นเป็นการที่สังคมไทยได้ศึกษานะ ถ้าเผื่อใครได้ติดตามเพราะว่าเดิมเราอยู่กับศาลสถิตยุติธรรมที่มีของเดิมเนี่ยเราก็รู้ว่าศาลเนี่ยแตะต้องไม่ได้ ศาลเนี่ยตัดสินยังไงเราต้องจบตรงนั้นแต่เรากลับเห็นศาลรัฐธรรมนูญที่บางครั้งออกมาพูดเหมือนกับตอบโต้กับสังคมเหมือนกันบางช่วงเวลา เราก็คงจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมศาลทำอย่างนี้ศาลทำไม่ถูกต้องหรือเปล่า ศาลจะทำยังไงก็แล้วแต่ รวมไปถึงตัดสินแล้วแล้วหลังจากตัดสินจะมีการพูดคุยอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นการสร้างคุณค่าในตัวเองของศาลไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นจะมาทำอะไรเลย ผมยกตัวอย่างง่ายๆคดีอากง รุนแรงกว่านี้ไหมรุนแรงกว่านี้นะมันอิมแพคต่อสังคมมากเลยนะแต่พอศาลตัดสินปุ๊บสังคมหยุดศาลหยุด เรื่องจบ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจะจบหรือจะเดินต่อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวศาลเองด้วย นะเมื่อกี้ทางอาจารย์ตระกูลบอกแล้วศาลเป็น actor ตัวหนึ่งถ้าเกิด actor ยังเดินอยู่ actor ยังไม่ยอมหยุด สังคมก็ไม่หยุด
ค่ะ
ครับ
ดูเหมือนอาจารย์ตระกูลจะไม่ค่อยอยากให้ศาลเป็น actor นะคะหรือเห็นว่าไม่ควรจะเข้ามาทางอาจารย์วีรพัฒน์ว่าไงคะ
ความจริงนักกฎหมายแต่ดั้งเดิมก็ต้องบอกว่าศาลก็ต้องไม่เป็น actor อยู่แล้วศาลก็ต้องไม่มีความเห็นทางการเมืองตัดสินตามกฎหมายนะครับแต่ผมเนี่ยอาจจะอายุน้อยผมก็ขออนุญาตกล้าพูดกลางรายการเลยว่า ในความเห็นในในแนวแนวคิดทางกฎหมายสมัยใหม่ที่อาจจะเรียกว่าสัจจนิยมเนี่ยนะครับ realism เนี่ยนะครับคือผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกาของของประเทศสหรัฐที่ตัดสินคดีรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไม่มีแนวคิดในทางการเมืองใดๆเลยแน่นอนชัดเจนครับว่าศาลเนี่ยจะต้องมีแนวคิดแล้วว่าชายและหญิงแต่งงานกันและชายและชายและหญิงและหญิงแต่งงานกันได้หรือไม่ความจริงของแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายอย่างเดียวนะครับมันคือเรื่องแนวคิดทางการเมืองด้วยว่าเป็นเสรีนิยมหรืออนุรักษ์นิยมฉันใดก็ฉันนั้นครับผมเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยในอนาคต สิบถึงยี่สิบ ปีมาถึงเนี่ยจะเจอคำถามที่เป็นคำถามที่ไม่ใช่คำถามข้อกฎหมายมันเป็นคำถามที่ต้องใช้ค่านิยมทางการเมืองบางอย่างเข้ามาร่วมตัดสินด้วยคำตอบที่สำคัญคือศาลเนี่ยอาจจะไม่อยู่เหนือการเมืองเพราะศาลเป็นมนุษย์แต่ทั้งนี้เนี่ยศาลจะต้องไม่อยู่เหนือกฎหมายเช่นกัน หมายความว่ามีความเห็นทางการเมืองไปในในลักษณะตีความบางอย่างได้แต่ต้องตีความภายในกรอบกฎหมายผมยกตัวอย่างนะครับสมมติศาลมีแนวคิดว่าจะต้องตีความกฎหมายให้เข้มข้นเพื่อจะป้องกันไม่ให้นักการเมืองเนี่ยไปมีผลประโยชน์ทับซ้อนคดีนายกสมัครทำกับข้าวนี่นะครับถ้าท่านจะบอกว่าอาศัยอำนาจที่กฎหมายให้ท่านไปวินิจฉัยว่าท่านพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ศาลจะตีความด้วยความเข้มข้นของเนื้อหาสาระที่บอกว่านักการเมืองจะเป็นแบบไหนเนี่ยศาลอาจจะตีได้ผมน้อมรับคำวินิจฉัยแต่ผมไม่เห็นด้วยแต่คดีนี้เนี่ยมันแปลกครับคุณณัฐฐาเพราะมันเป็นเป็นมันเป็นคดีที่การเมืองชัดเจนและหลุดพ้นไปจากปริมณฑลของกฎหมายเสียแล้วหมายความว่ามาตรา หกสิบแปด ตั้งแต่ต้นนี่นะครับบอกว่าต้องผ่านอัยการก่อนเป็นเรื่องการใช้สิทธิเสรีภาพเท่านั้นไม่เกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ท่านก็ยังอุตส่าห์ดึงคดีมาสู่ตัวเองได้นี่แหละอยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนือการเมืองหรือไม่ผมไม่ทราบแต่นี่คืออยู่เหนือกฎหมายไปเสียแล้วนะครับผมขออนุญาตเสริมอีกประเด็นนึงนิดหนึ่งนะฮะเมื่อกี้ท่านอาจารย์ตระกูลบอกว่า เอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเราเราอย่าเพิ่งไปตกใจกันว่าออกมาอย่างไรคือผมคิดว่าผมอาจจะขออนุญาตบอกคุณณัฐฐาไปถึง step ต่อไปนิดหนึ่งว่ามันมีผลพอสมควรนะครับที่เราต้องระวังเพราะคดีนี้เนี่ยมันจะถูกโยงไปสู่กระบวนพิจารณาของคดีอาญาที่มีบัดนี้เนี่ยมีผู้ไปยื่นต่อปปชไว้แล้วหมายความว่าอะไรศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านไม่ได้ตัดสินคดีอาญาแต่ท่านบอกได้ว่ามันเป็นการล้มล้างการปกครองหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดศาลท่านชี้นะครับวันศุกร์นี้ว่าเป็นการล้มล้างการปกครองหมายความว่าโอกาสที่อีกคดีที่พลตรีจำลองไปยื่นไว้สี่ร้อยกว่าคนนะครับสสสวก็อาจจะติดบ่วงแหเป็นการล้มล้างการปกครองไปด้วยศาลเนี่ยไม่ได้ลงโทษอาญาแต่มันมีปปชที่สามารถไปฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้หากสมมติว่าถูกไปชี้มูลแล้วว่ามีความผิดนะครับคุณณัฐฐาผมเล่าให้ฟังเลยรัฐธรรมนูญจะบอกว่าถูกคุณชี้มูลแล้วตัดสินไม่เสร็จแต่คุณจะถูกสั่งห้ามไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ ลองนึกภาพดูนะครับสสสวในสภาสี่ร้อยกว่าคนเผลอๆคณะมนตรีถูกดึงเข้าไปด้วยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองผมว่าตรงนี้เนี่ยขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องคิดไว้ดีตรงนี้ดีๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสภาพบ้านเมืองจากนี้ไปนะคะจะอีรุงตุงนางไหมคะอาจารย์เอกชัยว่าไงคะหลังจากคำวินิจฉัย
เออผมมองอย่างนี้ผมผมติดตามเรื่องนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องระยะสั้นมากเลยแต่ผมมองระยะยาวว่าสุดท้ายเนี่ยสังคมไทยจะอยู่ร่วมกันยังไงต่อไปอนาคต แล้วผมผมยังคาดการณ์เลยว่า ชุดเนี้ยที่ทะเลาะกันเบาะแว้งกันอยู่ที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยสังคมไทยยังทะเลาะกันอยู่ยังไม่จบเพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งคิดกันว่าเอ๊ะเรายังจะทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย แล้วเราจะส่งมอบประเทศไทยให้กับลูกหลานเราเนี่ยเขาอยู่ยังไงที่เขาจะต้องขัดแย้งกันต่อใช่ไหมวันนี้เราเห็นใช่ไหมมีการสืบทอดเจตนารมณ์ขัดแย้งแทนพ่อก็มีแล้วเพราะฉะนั้นเราเริ่มถึงลูกแล้วนะแล้วเราจะให้ถึงหลานอีกเหรอเพราะนั้นเราเตรียมส่งประเทศไทยเนี่ยกลับสู่ลูกหลานเราเนี่ยเขาอยู่อย่างสันติสุขใช่ไหมไม่ใช่เอาปัญหาส่งมอบให้กับเขาแล้วเขาไปขัดแย้งกันต่อผมว่าสังคมไทยกำลังจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเผื่ออยากให้ลูกหลานเราอยู่อย่างมีความสุขเนี่ยท่านต้องเตรียมแล้วล่ะที่ผมเคยว่าถ้าเผื่อท่านไม่เริ่มพูดกันเนี่ยนะท่านจะหวังที่จะจบในเรื่องความขัดแย้งเนี่ยไม่มีทางได้เลยมันต้องเริ่มด้วยการพูดไม่ใช่เริ่มด้วยการที่จะสร้างปัญหาใส่กันอย่างนี้ไม่มีทางจบครับ
อาจารย์ตระกูลฟังอาจารย์เอกชัยแล้วมองโลกในแง่ร้ายไปป่ะคะ
ผมคิดว่าท่านอาจารย์มองโลกในแง่ดี มองโลกในความเป็นจริงทางการเมืองผมเองเนี่ยนะครับคุณณัฐฐาผมศึกษาการเมืองติดตามการเมืองตั้งแต่ผมเด็กๆตั้งแต่ยุคจอมพลสฤษดิ์ ผมเห็นการเมืองนี้เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเราคิดว่ามันตายแน่ ผมผ่านสิบสี่ตุลาผ่านหกตุลาผ่านพฤษภาธมิฬนะครับแล้วก็ต้องผ่านล่าสุดเมื่อ สองปีที่แล้วเราคิดว่าบ้านเมืองเราจะไปไม่รอดก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ผมที่สอนผมมาตั้งแต่ปีหนึ่งห้าหนึ่งหกเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ผมนั้นหยุด หยุดเพราะอะไรหยุดเพราะว่าท่านไม่ใช่ว่าท่านไม่สนใจบ้านเมืองแต่ท่านเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยมันพัฒนาไปแต่ละขั้นแต่ละตอนมีคนรุ่นใหม่มารับนะครับท่านพลเอกชัยถ้าท่านวางมือผมวางมือก็ยังมีคนหนุ่มๆเนี้ยไฟแรงจะเดินต่อไปเรื่อยหมายความว่าการเมืองเราเนี่ยมันไม่ถึงจุดอับ การเมืองเราไม่ได้ทำให้บ้านเมืองเรานั้นต้องพินาศแต่การเมืองเราเราจะเดินไปข้างหน้าประเด็นที่จะเดินไปข้างหน้านั้นคือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าเราต้องดูว่าสังคมเราเนี่ยเรามองการเมืองเรามองระบบเรามองกลไกและกระบวนการของต่างการเมืองเราอย่างไรสิ่งเหล่านี้ถูกกำหนดโดยรัฐธรรมนูญ การเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ต้องการแก้ไขไม่ว่าจะรูปแบบใดก็แล้วแต่หรือฝ่ายที่คัดค้านนั้นเขามองที่ระบบและกระบวนการทางการเมืองเป็นสำคัญสิ่งที่ทุกคนพูดกันน้อยมากก็คือว่า เราจะให้กระบวนการทางการเมืองของเราระบบและกลไกทางการเมืองของเรานั้นไปทางไหนไปเพื่ออะไรไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชนของประเทศชาติหรือเปล่า กระบวนการและกลไกทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติเอาไว้ไม่ว่าจะปี สี่สิบ และปี ห้าสิบ เราพอใจไหมไม่ใช่ว่ามาจากการปฏิวัติมาจากคณะรัฐประหารหรือมาจากรัฐธรรมนูญของประชาชนแต่เราต้องดูเนื้อในในกลไกและกระบวนการนั้นเรายอมรับได้ไหมถ้าเรายอมรับไม่ได้หรือเรายอมรับได้มันก็เป็นที่มาว่าสสรชุดที่สามที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ เราก็ไม่รู้ว่าสสรท่านเนี่ยจะวางกลไกหรือกระบวนการทางการเมืองที่ว่านั้นอย่างไรคงไม่ใช่เป็นเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องของระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ต้องเป็นประมุขอย่างเดียวแต่ว่าต้องมองถึงอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการและองค์กรอิสระต่างๆซึ่งเป็นกลไกและกระบวนการทางการเมืองที่วางกลไกที่สร้างความถ่วงดุลอำนาจกันเอาไว้เราจะเอากันอย่างไร